เจ้านี่บ่จางหูโตมที่คนเขาเอิ้นว่าบักตูบบักตูบนั่น ที่เบิ่งแง่งบ้านเมือง เจ้าเฮ็ดได้ซำนี้ เจ้าคิดได้ซำนี้บ่ของเจ้านั่นเจ้าคิดได้จังไดไปส่งจดหมายหาผู้นั้นหาผู้นี้ให้เขาเจ้ามาซอย บ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ผู้ใดเฮ็ดผิดก็ต้องรับผิดผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ผิดก็บ่ได้รับผิด
แม่นหยังกูเฮ็ดผิดหม้องใด
เจ้ามีเรือดำน้ำบักหลายลำ มีรถถังมีรถหุ้มเกราะเจ้ายังสิมาซื้อเรือยกพลขึ้นบกอีก เจ้าคิดได้จังไดของเจ้าประชาชนลางหญ้าต้องมาอดอดอยากอยาก
มันก็แล้วแต่เขากูอยากได้ของเล่น
เจ้าคิดว่าแต่เจ้าเป็นไงเจ้าที่เฮ็ดจังไดก็ได้สันติเจ้ามีบ่สมองเจ้า
มันเรื่องของข่อย
ประชาชนที่ฆ่ากันแจงกันกินอยู่แล้วเจ้าได้ออกมาส่องเบิ่งจักเทียบ่พี่น้องประชาชนเฮานี่อยู่ยากลำบากอีหลี เงินห้าพันเขาก็บ่ได้ครบสุผู้สุคนเจ้าเอาให้แต่คนรวยๆเจ้าก็คือบ่แหกตาเบิ่งแน่ คนรวยๆนั่นเขามีปัญญาซื้อหาลังคนเอาไปเฮ็ดดีท็อกหน้าหาลังคนเอาบอกว่าเงินอยู่หลังตู้เย็นเศษเงินแม่มันจึงได้สิอยู่หลังตู้เย็น
มันก็ตามระบบ เอ ไอเขา
ฟังข่อยเว้าก่อน เยี่ยว
ส่งให้เถอะเนาะ
ข่อยเว้ายังบ่ทันแล้วเจ้าจะฟังแสขึ้นมา ฟังข่อยเว้านี่ คนอยู่ต่างประเทศเขายังหักประชาชนเขายังเฮ็ดเจลล้างมือมาให้ แม่สสหรือว่าแม่หัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง เอาเงินมาแจกให้พี่น้องพี่น้องบ้านเฮาหมู่เจ้าก็ว่าหาว่าเราซื้อสิทธิ์ขายเสียง มันบ่แม่นเป็นจังซั่นในยุคเขายากมากแพง มันต้องซอยกันทุกผู้ทุกคน หมู่เจ้าก็สิมาคิดน้อยคิดใหญ่จังซี่มันบ่ได้ เจ้าก็คิดเบิ่งแน่ที่ลูกน้องหมู่เจ้านั่นมีดีอีหยังแน่ใครแน่จะด่าให้ผู้นั่นผู้นี้ด่าอีชออีชอมันเป็นห้าแดกดากมันหยังคือด่าให้เจหมู่แท้คือยังบ่คิดหาทางออกของบ้านของเมือง ดีได้ด่าให้กัน ผู้คนสิอดตายเจ้ายังคิดได้จังไดหาสุดหมอไปแจกประเทศนั่นประเทศนี้ เจ้าคือบ่เว้าสู่ข่อยฟังเบิ่งดู เงินภาษีพี่น้องหมู่เจ้าเอาไปเฮ็ดอีหยังกันหมด เอาไปซื้อแต่นาฬิกามาเบิ่งสันบ่หมู่เจ้าทางบ่คิดแท้ การบริหารประเทศนี่มันต้องใส่มันสมองบ่แม่นใส่มันสับปะหลัง เจ้าเข้าใจบ่ คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้คือสัญญา เจ้าบ่ต้องบอกมาว่าสิเฮ็ดทำตามสัญญา ขอเวลาอีกบ่นาน นี่มันเลยมาห้าหกปีแล้ว เจ้ายังเฮ็ดได้ส่ำนี้สันบ่ความคิดของเจ้ามีส่ำนี้สันบ่เอา บอกข่อยเบิ่งก่อนนะ